คุณเคยพบเจอปัญหาแบบนี้หรือไม่ ยังไม่ทันจ่าย คิว อาร์ ก็หมดเวลาซะแล้ว
วันนี้เอาอะไรจ้ะลูก
เอาน้ำสองขวดค่ะลุงใส่แก้วด้วยค่ะ
ได้จ้ะ
แต่ว่าหนูไม่มีเงินสดเลยค่ะ ขอสแกนจ่ายได้ไหมคะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวนะ ครับอ่ะนี่
อ้าวเน็ตไม่โหลดสักครู่นะคะลุง ลุงคะมันขึ้นว่า คิว อาร์ หมดอายุแล้วอะค่ะ
อ้าว
คิว อาร์ กระดาษปริ้นมาเปียกยับยังไม่ทันได้สแกน
โอ้ย คิว อาร์ ลูกเปียกหมดแล้วน้ำหกไม่น่าใช้ได้แล้วลูก
ลุงเอาน้ำสองขวดค่ะ
ลุงครับน้ำขวดหนึ่งครับ
แล้วก็นึกกังวล
วุ่นวายกับ คิว อาร์ จนเจอสลิปปลอม
ลุงน้ำสองขวดค่ะ
ลุงน้ำขวดหนึ่งโอ้ยอะไรนะอันนี้สองขวด
สองขวด
ขวดหนึ่งลุง ขวดหนึ่งขวดหนึ่งเออแต่ละหนึ่ง
สแกนหนูยังสแกนไม่ได้เลยค่ะ
เออ คิว อาร์ คิว อาร์ ทำไมอ่ะ อ่ะมา
สแกนแล้วนะคะ
โอเค เดี๋ยวแกแล้วโอเค
ซาช่า ยี่สิบ ไอ้น้องหัวส้ม สามสิบ ไอ้หนุ่มหัวทองแพทริก ไม่มียอดเงินเข้า สลิปปลอมนี่หว่า
เฮ้ยแค่ยี่สิบบาทเด็กสมัยนี้ยังโกงลุงกันได้ค่าน้ำ โอ้กุ้มใจ
ลุงยังใช้สแกนแบบเดิมอยู่อีกเหรอครับ ทำไมไม่ใช้ BioScan ของพวกเราล่ะครับ
BioScan คือเทคโนโลยีการจดจำใบหน้า คือการนำเทคโนโลยีไบโอเมตริกมาใช้ในการแยกแยะลักษณะต่างๆบนใบหน้าของมนุษย์เพื่อใช้ในการระบุตัวตนของบุคคลนั้นๆ ด้วยความสามารถของเทคโนโลยี เอ ไอ และ Machine Learning สามารถที่จะทำความเข้าใจความแตกต่างของลักษณะต่างๆบนใบหน้าได้ โดยใช้สูตรทางคณิตศาสตร์ หลังจากนั้นเนี่ยระบบจะมองหาแพทเทิร์นในข้อมูลรูปภาพที่มีอยู่ และเปรียบเทียบรูปและวิดีโอที่ได้มาใหม่กับข้อมูลเดิมที่ถูกเก็บไว้ในฐานข้อมูล เพื่อที่จะสามารถระบุตัวตนของแต่ละบุคคลได้ ทำให้การจำแนกแยกแยะใบหน้า และการยืนยันตัวตนสามารถทำได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วเป็นหลักวินาที จากการเทรนโมเดล เอ ไอ ให้อ่านใบหน้าคนมาหลากหลายรูปแบบ เนื่องจาก คิว อาร์ Code เนี่ยยังมีข้อบกพร่องต่างๆที่คุณได้เห็นในคลิป การเก็บข้อมูลทางชีวภาพแทนการเก็บข้อมูลเชิงตัวเลข เป็นการประหยัดพื้นที่การเก็บข้อมูลและพลังงานในการใช้ประมวลผลข้อมูลได้มากกว่า การเก็บรูปแบบเดิมเป็นอย่างมาก ซึ่งจะเป็นการช่วยรักษาพลังงานและทรัพยากรไว้ใช้เพื่อการอื่นได้ต่อในอนาคต หลังจากที่เคยมีข่าวเกี่ยวกับฟีเจอร์ Face ไอ ดี ซึ่งเป็นระบบรักษาความปลอดภัยไม่สามารถแยกแยะใบหน้าของฝาแฝดได้ แค่นั้นก็ทำให้ระบบมีความหละหลวมแล้ว ทางเราเนี่ยทีม BioScan จึงเพิ่มประสิทธิภาพในการสแกนม่านตาเข้าไป การมีสแกนม่านตาเป็นการระบุตัวตนทางชีวมาตรที่มีประสิทธิภาพแยกแยะได้ชัดเจนสูงสุด สุดท้ายสำคัญที่สุดเพิ่มความรวดเร็วในการให้ลูกค้ามาใช้บริการ อีกทั้งยังยกระดับความปลอดภัยในการทำธุรกรรมต่างๆ ด้วยการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าและม่านตา จงไว้ใจ BioScan นวัตกรรมทางเลือกใหม่แห่งอนาคต
ไอ้จ้าลูก
ลุงคะน้ำสองขวดค่ะ
น้ำสองขวดได้
เดี๋ยวหนูใช้ BioScan นะคะ
ได้เลยมา
นี่นะคะลุง
ขอบคุณจ้ะ ช้อยที่ใช่ ช้อยที่โดน BioScan